Угроза на двенадцать! По-русски, хуй ты мамин, блядь, по-русски говори, блядь! Чё ты?
Неплохой день, господа. Может, ну нахрен? Да ладно, шучу я, шучу, погнали.
ไอ้เหี้ย เอ้าอะไรเนี่ย
ปรับแล้วพี่
อืม
พี่หมุนตัวดิหมุนตัวดิตัวดิ เออพี่แกล้งเดินขึ้นไป
ให้มันเดินตาม ตัวจริงอยู่ฝั่งนู้นที่ควาย เป็นไง ตัวจริงก็มาตรงข้าม
เยียบเลยพี่ บอสอยู่ หน้าผมนี่แหละไอ้สัตว์ตายแล้วไอ้เหี้ย
ใครตาย
ผมตาย ไป อยู่แถวๆนั้นนะพี่ตรงกระสอบทราย
มันมาแล้ว วิ่งแล้วว้า
สัตว์กูเล่นไปห้ายังไม่ถึงนาทีเลยเหี้ยห้าสิบเก้าวิ อุ้ยพีเอสพี่เหี้ยว่าไม่ตายไว
อุ้ย เชี่ย สามตัว ปล่อยมันแป๊บนึงแป๊บนึง ดีค่ะ ทำไมใช่
ฝนมันตกพี่ ตอนแรกกะจะ
เจอที่ใครไม่รู้ วิ่งตามไปก่อน วิ่งเจอตีนไอ้สัตว์ สัตว์แคะ แคะ เหี้ยกำลังจะวิ่งตามเขา
Тебе пизда, блядь, ты понял нахуй?
น่าจะยิงสไนด์ บ้านเราตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
โอ้
โคตรนะพี่
คนคนคน
มาเร็วจัง
โอ้โหอกดำอ่ะ
อยู่ชั้นสอง
หนูอยู่ชั้นสองวะหรือว่า
กำลังตามไป
ผมขึ้นสอง
อืม
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย ตายหนึ่ง
สวย
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
สองเหรอ โอเคกำลังเติม
ชั้นสองชั้นสองผมลงมาผมลงมาเจ็บหนักผมไม่ได้ตั้งฮิวไว้โทษที
โอเค เหมือนตายนะ
ตายหนึ่งพี่ตาย
โก้อยู่โก้อยู่ชั้นไหน
ชั้นสองตรงบันได
โอเค
พี่อยู่ตรงกลางอ่ะ
บันไดเนาะ
อืมตรงบันไดตัดเลย
ผมตัดนะ
อุ๊ยล็อกอยู่
ชั้นสองขวามือพี่เมื่อกี้มีอยู่ตัวหนึ่งพี่ยิงมันตายไปแล้วใช่ไหม
ชั้น
มันเหมือนจะตายมันเสียงเฮือแค่นั้นละ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันตายไม่ตาย
เดี๋ยวผมขึ้นสองให้ต่อรอแป๊บ ผมยัดให้
ไม่ต้องรอมันออกมาปั๊บ นี่ใครขยับอ่ะ
ไม่ได้ขยับพี่อุยอยู่ชั้นหนึ่งกลาง
น่าจะมัน อ่ะมันมัน
อืม
ขึ้นสองอ่ะ
นี่ใครมันยิงใคร
พี่จิ๊บแม็ก
พี่จิ๊บพี่จิ๊บ พี่ได้ยินเสียงเอื้อไม่รู้มันตายหรือใครตาย
scav มั้งมันน่าจะหันไปยิง scav
เน็ตไปจิ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
จิ๊บเอ
อะไรวะจิ๊บ้
ย
จิ๊บเสือกไปกดปล่อยเมาส์
กูกู ไม่ต้องวิ่งหรอก
<laughs> เหมือนพี่โอวันนั้นเลย
เกือบมีเรื่องเศร้าแล้ว
โอ้ยว่าปากเกือบคว่ำเลย <laughs> ขอโทษ
ไม่เป็นไรเล่นไปเลย
ให้อุ๋ยวิ่งอ้อมไปข้างบน
ไม่ต้องหรอกเล่นนี่แหละ อ้อมไปมีโอกาสร่วงสูง เอาเนตยัดเข้าไปแทน
เนตไม้น้อยๆ
เหรอแล้วแล้ว มันตายตัวหนึ่ง
ผมยัดให้ อยู่ซ้ายอยู่ขวา
ขวามันตายไปตัว
ไอ้เหี้ยเนตติด
หมดแล้วมั้ง ทางซ้ายอาจจะมีลูกน้องอยู่ก็ได้
ไฟติดว่ะ
อ่า
นอนรัดไปแล้ว
ไม่ก่อสร้างสามมันอย่างนั้นวะนะ
โอเค
โอใช่ไหมนี่
อุ้ย
อ๋อ
หมดแล้ว โอ้ยนอนนะ
เฮ้ยมันยิงกันเองว่ะมันยิงกันเอง
กลัวโดนด่าชิบหายอ่ารีบๆแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เหยียบหัวแม่งเลย
ดูสิ <laughs> เยี่ยมหมด
ใครโดนเหยียบหัว